อืม อร่อย เข้มๆดีรสนี้ ดีอ่ะ นี่มาแล้ว
It's you, it's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you, it's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart, don't tear me.
นี่
รักเหรอคะเล่นกับ dog ยังไงคะ
บ้านสวยมากๆเลย ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สวยมาก นี่เหมือนรีสอร์ทเลย
โอ้ยโอ้นี่โอ้โหทำไมขี้อ้อนอ่ะลูกทำไมขี้อ้อนนี่ไปเอาจากไหนเนี่ยตัวเนี้ย
ฟาร์มนั่นแหละ
อ๋อตัวเท่าไหร่
หกพันห้า
ทำไม
เออ ตอนตอนแรกไปไง
ด็อก
อ๋อไม่มีไม่ไม่
เว้ยด็อก โอ้โห
ขอเปลี่ยนชื่อได้ไหม ซื้อเยอะมันจะแพง
น้องเนลา
ถ้ามันเยอะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ไหนด็อกคะ พาไปหาด็อกหน่อย อุ้ยด็อก
ชื่อแซมไม่ได้หรอ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนลาทำอะไร
กูขี้เกียจมากเลย
เดี๋ยวงอนนั่ง
อยากอันแกะไหนก่อนคะ
นั่ง
แกะไหน โอเคค่ะ ลุยเลยค่ะ อันนี้เป็นขาหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ชอบ
อืม
เหมือนน้ำผลไม้
อันนี้น่าจะเป็น
นี่เบียร์
เออ
แบบนี้กินได้
โอ้อันนี้น่าจะอยู่ข้างล่างนี้
อุ้ยมีกระจกด้วย I think your little kitchen works ถ่าย
รออยู่ใช่ไหม
นั่งลง
โอ้อะไรบ้างเนี่ย โอ้
อุ้ยน่ารัก
มีแต่อะไรนะ
อยากให้ผู้หญิงบ้าง
เลยแบบอยากให้ผู้หญิงบ้าง
อุ้ยเข้ากับเสื้อเลย
โอ้โห
โอ้โห แมทโดยบังเอิญ กูเข้ากับเสื้อเลยค่ะแม่ฝนใส่ให้ค่ะ
นั่งแล้วเดี๋ยวให้กิน
อุ้ยเหมือนของแม่ฝนไหมเนี่ยเหมือนของแม่ฝนไหม
อ่าอันนี้
หมดมึงแล้วหญิง
อันนี้มันต้องใส่นี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสอ่ะกล้องอะไรอ่ะ
บอก บอกเร็ว
ดูซิให้พี่นี้ดูบ้าง
เฮ้ยมึงทำไมกล้องกูไม่โฟกัสอ่ะ
ว้าว จัดไหมจัดโต๊ะไหม
เอาแล้ว
จัดไหนเครื่องแป้งเลย ว้าวโต๊ะเครื่องแป้งน้องเนลาสวยจังเลย น้องเนลาชอบไหมคะ
เอออย่าได้เดียว
ชอบค่ะชอบค่ะ
ติดตรงไหน อันนั้นอะไรอ่ะ
แล้วมา มา เล่นดีๆนะ อย่าเล่นแรงเข้าใจไหมโอ้โห ไม่ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง นั่งลง นั่งลง
มือถือมึงพังทำไม
อ๋อ ถ้าเป็น private มันไม่ขึ้นว่ะ หรือเปล่า
กูก็เคยมีโพสเพื่อที่ private นะก็ก็ได้นะเมอร์โลคิเช่นค่ะ เย่ด็อกชอบมาก กินยังไม่หมดเลย นั่นน่ะ ตรงเศษอ่ะ ยังจะเอาอีก พอแล้ว มีอะไรอันใหม่มาเล่นอีกเนี่ยโอ้โหสติกเกอร์เหรอคะ มันคืออะไรคะเนี่ยอันเนี้ยสติกเกอร์
ทำไงวะ
แล้วอันนั้นทำยังไงคะ อันนั้นเล่นยังไง
อ๋อ
โอ้โห
ติดใส่ล้อกันใส่ล้อ
ใส่ล้อแล้วก็ต้อง เราต้องใส่น้ำ
อ่ะใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อย
อันนี้เป็นรถเข็นๆเหรอคะ
มา
ไปเลย อันนี้อันนี้เราต้องติดตรงไหนคะ อันนี้
เนี่ย
โหยติดเองด้วย
ว้าว
ว้า
ติดตรงด้วยอะ
วโอ้โห ติดตรงด้วยนะคะเนี่ย เก่งจังเลย
อ่ะอีกข้างหนึ่งไหนหันดิหันอีกข้างหนึ่ง
อ่า ไหนดูสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ติดได้ไหมคะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค
โอเค เก่งมาก
ไหนตรงไหนอีก
แต่มันไม่ไม่ไม่ดุนี่
I know how it starts. Trust me, I've been broken before. Don't break me again. I am delicate. Please don't break my heart. Trust me, I've been broken before. I've been broken, yeah. I know how it feels to be open and then find out your love isn't real. I'm still hurting, yeah. I'm hurting inside. I'm so scared to fall in Love, but if it's you, then I'll trust you. It's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. It's you. It's always you. Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart. Don't tear me apart. I know how it starts. Trust me, I've been broken before. Don't break me again. I am delicate. Please don't break my heart. Trust me, I've been broken before. No, I'm not the best at choosing lovers. We both know my past speaks for itself. If you don't think that we're right for each other, then please don't let history repeat itself. 'Cause I want you, I want you. There's nothing else I want. 'Cause I want you, I want you, yeah. And you're the only thing I want. It's you,
และนี่ก็เป็น one day trip สระบุรีสั้นๆของเรากับเพื่อนๆนะคะ
it's always you.
คือเป็นทริปที่อบอุ่นมาก
If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you.
ได้เล่นกับ หลานๆ ได้อยู่กับหลานๆ คือน่ารักมากๆ
It's you,
แล้วก็มี dog ด้วย คือ สนุกมาก
it's always you.
คือ enjoy สุดๆ แล้วก็
Met a lot of people, but nobody feels like you.
อีกอย่างน้ำฝน ทำอาหารอร่อย มาก คืออร่อยและดีไปหมดทุกอย่าง
So
คือเยี่ยม
please don't break my heart,
มากเลยค่ะ แล้วบ้านเพื่อนเราก็ สวยมากน่านอนด้วย
don't tear me apart.
แบบสวย
I know how it starts.
จริงๆ ถ้าวันหลัง เรามาอีกเราจะมาถ่ายคลิปให้
Trust me, I've been broken before.
ดูกันอีก เรื่อยๆนะคะ
Don't break me again.
บ๊ายบาย
กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะคะ